มาร์คลงมาแล้วอุ้ยใช้ได้เลยวะ
ชัดเจนโคตรเท่อะเหมือนเดิมลูกล่างลูกเดียว
My God ลูกเดียว อุ้ย หมดปะวะ
นะไม่หมด มึงเห็นว่าสองสามไม่ติด
โอเคปาปารัสซี่ป่ะเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนเลยอะแต่ว่า ถ้าถือนี่
แอบถ่ายมาถืออย่างเงี้ยเหรอวะ
สามลูกเดียว
สามลูกเดียว
ติดสี่ลูกแล้ว
ติดสี่ลูกแล้ว
มันไล่จากข้างล่างใช่ป่าวะ เห็นตัวเลขเลยหนึ่งสองสาม
เอ้า กด อ๋อ กดอัดแล้วนี่หว่าอ๋อ
ลูกเดียวใช่ไหม
อ่า
เออครับ
โอ้ยไกลเกิน
เพราะเราชาร์จเข้าไป
มาดูหลาย
ใกล้อะ
ๆ คนเนี่ยมาดูหลาย ๆ คนนี่
เดี๋ยวกูถ่ายให้เดี๋ยวกูถ่ายให้
สามสองเนี่ย ถ้าเกิดเราชาร์จเข้าไปทุกชั้นนะ ชั้นละสามสองอ่ะใช่ป่ะ เออเออมันติดนิดนึงแล้วมึงมองไม่เห็นหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวถ่ายคลิป
ติดวะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นตีดก็มองอยู่
อ่ะจ่ายจ่ายจ่ายเลยจ่ายเลยจ่ายเลย
เออ
ไม่รอเพื่อนไอ้นี่ก่อนก็ได้ รอเพื่อนทิกเกอร์ค่อยถ่ายก็ได้
อ่า
เดี๋ยวรอทิกเกอร์รอติดรอกดถ่ายตอนติด
เฮ้ยดูช่วยกัน เอาตาเปล่าด้วย
เอามาคนละลูกเลยไหม
คนละลูกเลยเหรอยืนดูคนละลูก
คนละมึงไม่ยืนหกคนเลยแหละไอ้เหี้ยคนละลูกดิ
เออ
ไม่ใช่ดูกันคนละลูกเลย ลูกกูติดลูกกูติดลูกกูไม่ติด
โอ้พี่เวลามัน spark เลยมันเท่าไหร่เองมันไม่
เกิดตอนนั้นมึงกระพริบตาได้ทำไงเนี่ย
ปัดกันดูคนละสามลูก
ทีแสงมันย้อนมามึงมองไม่เห็นหรอก
ปิดประตูได้เหรอ
มันไม่มีประตูทึบไงเพื่อน
นี่
มันปิดได้เหรอสนิมไอ้นี่
เฮ้ยอาจารย์เขาปิดตลอดเลย
อ๋อ
เท่าไหร่แล้วเพื่อนจะสามสิบแล้วบอกนะ
มันน่า
อ้าว
อืมไม่ทันวะ